สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอเคลื่อนไหวแล้วหลังสร้างวีรกรรมฉาวตามรอยพี่สาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกรณีที่ร้อนระอุในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากสำหรับเรื่องราวของสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเจ้าของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นและล่าสุดในโลกโซเชียลก็ได้เกิดประเด็นดราม่าเรื่องใหม่หลังทางด้านของลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอน้องสาวของเจนนี่ได้มีการโพสต์สตอรี่ใน ไอ จี ที่ไปดูหนังที่ตัวเองแสดงที่โรงภาพยนตร์เรื่องมนต์รักดอกผักบุ้งซึ่งที่โรงภาพยนตร์นั้นเป็นที่ทราบกันดีว่ามีกฎห้ามถ่ายภาพหรือจะแชร์ก็ผิดกฎหมายจนกลายเป็นดราม่าถูกวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโลกโซเชียลจากนั้นสาวลิลลี่ก็ได้รีบออกมาชี้แจงว่าก่อนอื่นลิลลี่ต้องขอโทษด้วยนะคะที่หนูถ่ายรูปหนูจากในโรงภาพยนตร์แล้วมาลงในสตอรี่ ไอ จี ณ ตอนนั้นหนูแค่ตื่นเต้นและดีใจที่หนูได้เล่นหนังได้อยู่ในจอโรงหนังมันคือความฝันของหนูค่ะหนูรู้เท่าไม่ถึงการจริงๆหนูต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะคะ อีกทั้งงานนี้ลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอก็ได้เคลื่อนไหวลอยตัวเหนือดราม่าหลังสร้างวีรกรรมฉาวตามรอยพี่สาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นโดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่าตัวเล็กอุ้มง่ายอุ้มได้เอาไปเลยเดินทางกันต่อนครราชสีมายาวไปอีกด้วยคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ